สวัสดีครับผู้ใช้งานโปรแกรม C ทู M P O S นะครับ คลิปนี้เราก็จะมาสอนวิธีการตั้งค่านะครับ เพื่อที่จะใช้ในการนะครับหักคะแนนนะครับ โดยที่ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะบอกว่านะครับเราจะลูกค้าเขาจะใช้กี่คะแนนนะครับ ในการทำเป็นส่วนลดนะครับ ก็คงจะมาดูวิธีการนะครับ ตามนี้นะครับมาที่หน้าแรกนะก็สินค้าสต็อกบาร์โค้ดนะครับ ทีนี้เราก็มีวิธีการง่ายๆนะครับ ก็คือสร้างชื่อสินค้าขึ้นมานะครับ เป็นชื่อว่าส่วนลดนะครับ อาจจะเป็นชื่อแบบนี้ก็ได้นะครับ ส่วนลดหักคะแนนนะครับ หนึ่ง บาทต่อหนึ่งคะแนน หรือแล้วแต่ที่เราจะตั้งค่าไว้นะครับ ถ้า หนึ่ง บาทต่อหนึ่งคะแนนก็คือเราจะใส่ราคาขายราคาปกติตรงนี้นะครับ เป็นลบหนึ่งนะครับ แล้วก็คะแนนก็คือเป็นลบหนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็คือหนึ่งต่อหนึ่งนั่นเองนะครับผม ก็ถ้ามีค่าถ้ามีการตั้งค่าอย่างอื่นก็อัตราส่วนก็แตกต่างกันไปได้เลยนะครับ หรือถ้าสงสัยก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผม รหัสบาร์โค้ดนะครับก็ใส่นะครับเป็น หนึ่งศูนย์ศูนย์ อะไรก็ได้นะครับ ที่สั้นๆหน่อยนะครับผม แล้วทีนี้นะครับเราก็บันทึกเข้ามานะฮะ แล้วเราสามารถที่จะถ้าเราพิมพ์บาร์โค้ดนะครับปิดติดไว้ที่แคชเชียร์นะครับ มันก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยใช้ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ เวลาจะใช้ก็คือสแกนเลยนะครับ ใช้ตัวยิงเนี่ยสแกนเข้าที่หน้าจอขายได้เลยนะครับ มาดูวิธีการใช้งานของตัวนี้นะครับที่เราตั้งไว้นะครับ มาที่หน้าแรกนะครับปุ๊บ แล้วก็มาที่หน้าจอขายสินค้านะครับ ก็ลูกค้ามานะฮะ ก็ถามชื่อลูกค้าลูกค้าชื่ออะไร แล้วก็ค้นหานะครับ สแกนบัตรของลูกค้าลูกค้าก็ได้ถ้ามีนะครับผม ทีนี้ลูกค้าคนนี้มี สามร้อยหกสิบ คะแนนใช่ไหมครับแหมสามร้อยหกสิบเอ็ด คะแนนนะฮะ ลูกค้าเขาก็ซื้อของนะครับ ซื้อของมายอดยอดซื้อก็เยอะสักหน่อยนะอ่าเป็นสัก สองพัน บาทนะครับผม ทีนี้ก็ลูกค้าบอกว่าอ่าแคชเชียร์บอกว่าอ่าของลูกค้ามีสามร้อยหกสิบ สามร้อยหกสิบ หกสิบเอ็ด คะแนน อยากจะใช้เป็นส่วนลดได้ไหมอยากใช้เป็นส่วนลดหรือเปล่าก็หนึ่ง หนึ่งลดหนึ่งบาทลดหนึ่งคะแนนนะฮะ ลูกค้าบอกว่าอ๋อใช้สิขอใช้สักอ่าหนึ่งร้อยคะแนนนะหนึ่งร้อยคะแนนลดหนึ่งร้อยบาทก็ได้นะฮะ ก็ก็ถ้าเรามีบาร์โค้ดของตัวส่วนลดนั้นเราก็สแกนเข้ามาก็ได้นะครับผม แต่ถ้าไม่มีก็ค้นหาตามอย่างนี้แล้วก็กดเข้ามาอย่างนี้หนึ่งครั้งปุ๊บ ก็ถ้าหนึ่งร้อยคะแนนแล้วก็ใส่ตรงเนี้ยเป็นหนึ่งร้อยอย่างนี้ครับผม มันก็ลดหนึ่งร้อยบาทก็เหลือ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ลูกค้าก็จะจะได้จ่าย หนึ่งพันเก้าร้อย บาท จากคะแนนสามร้อยหกสิบคะแนน ถ้าเรากดบันทึกรับเงินสดเข้ามาปุ๊บนะครับคะแนนของลูกค้าคนนั้นนะครับ ก็จะเหลือ สองร้อยหกสิบ คะแนนนะครับ เมื่ออถูกหักไปแล้วบิลเมื่อกี้นะครับ โอเคนะครับ วิธีการก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็ลองใช้งานดูกันดูเลยนะครับผม สวัสดีครับ